สวัสดีค่ะ พี่อารมณ์นะคะ วันนี้มาเยี่ยมครัวเรือนตัวอย่างนะคะ ครัวเรือนต้นแบบเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ครัวเรือนตัวอย่างนี้มีการปลูกพืชผักสวนครัว เห็นแล้วว่ามีหลายชนิดนะคะ น้องของน้องสาครคำสุขใสนะคะ เดี๋ยวให้น้องสาครคำสุขใสแนะนำดีกว่านะคะว่าที่ครัวเรือนท่านเนี่ยปลูกผักอะไรบ้างคะ
ในสวนเราก็จะมีกวางตุ้งครับ แล้วก็มะเขือยาว แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็มีถั่ว
มีกล้วย
เอากล้วยด้วย
มีของกินเยอะแยะเลยค่ะ
ปลูกหลายอย่างครับมะกรูดตะไคร้ข่าก็มีหมดทุกอย่าง
ปลูกหลายอย่าง เลี้ยงปลาด้วยเห็นแล้วนะคะเมื่อกี้ปลูกอ้อยด้วยนะคะแล้วก็ปลูกผักบุ้งปลูกผักหลายอย่างค่ะเกิน30ชนิดนะ
ตัวนี้ผมขายโล 150
น่าจะเกิน 30ชนิดนะคะ
น่าจะเยอะ
ที่นี่นะคะ
ไม่ปลูกไว้ทานเองเราไม่ต้องซื้อครับที่เหลือแล้วก็ได้
อ๋อ
ใช้
ที่เหลือก็
ขาย
แจกมั่งขายมั่งสร้างรายได้เพิ่มนะคะ ช่องทางไหนบ้างคะที่เราไปจำหน่ายอะค่ะ
ก็ตามตลาดนัดครับแล้วก็ตามเพื่อนเพื่อนอยู่ใน ออนไลน์ครับเฟซบุ๊ก
อยู่ในออนไลน์ใน Facebook นะคะหรือว่าคนข้างบ้านสั่งซื้อก็เอาไปส่งใช่ไหมคะ
ครับคนข้างบ้านสั่ง
ปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างคะความภาคภูมิใจ
ก็เราได้กินผักที่เราลงมือปลูกด้วยตัวเองครับเราใส่ใจครับเรื่องการฉีดยาฆ่าแมลงเราไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะมียาฆ่าแมลง
ปลูกแล้วมีความสุขเพิ่มขึ้น
ครับ
มีความภาคภูมิใจ
เรา กินผักที่ปลอดสารพิษแล้วก็ มันก็ดีต่อสุขภาพของเราและก็คนในครอบครัว
โอ้วันนี้ก็ขอบคุณน้องมากนะคะ ที่เป็นครัวเรือนต้นแบบให้แก่ครัวเรือนอื่นๆในหมู่บ้านตนเองและหมู่บ้านใกล้เคียงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เย้